ดวงรายเดือน ตามปีนักษัตร ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 คนเกิดปีชวด การงาน การงานมีเกณฑ์ก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปัญหาอุปสรรคที่เคยพบเจอ จะถูกแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัวไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงิน ให้ระวังจะถูกหลอก ถูกโกง มีปัญหาเกี่ยวกับการหมุนเงิน ขาดสภาพคล่อง สิ่งที่หวังที่รอคอยไม่เป็นผล ระวังจะมีแต่เรื่องเสียเงิน หรือมีเรื่องใช้จ่ายมาก ความรัก คุณจะได้บุตรหลานบริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว หรือหากมีปัญหา มีความขัดแย้งกัน ก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ชีวิตครอบครัวมีโอกาสราบรื่นสมหวัง คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ หรือมีคนแนะนำให้พบเจอกับคนที่ดี สุขภาพ คุณควรระวังการทำงานหนักมากเกินไป พักผ่อนน้อย ปวดหลัง ปวดกระดูก หรือโรคเครียด ระบบขับถ่ายไม่เป็นเวลา ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะระบบขับถ่ายแปรปรวน เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีชวดในเดือนนี้ ให้บริจาคเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หรือเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ทำบุญสร้างพระ หล่อพระ คนเกิดปีฉลู การงาน คุณมีโอกาสได้งานใหม่ หรือมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้ที่ดีขึ้น ผู้ใหญ่เกื้อกูลสนับสนุน เพื่อนร่วมงานก็ช่วยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จ สิ่งที่ยากลำบากจะผ่อนจากร้ายกลายเป็นดี การงานของคุณจะโดดเด่น มีผลงานที่ดีค่ะ การเงิน คุณจะได้เงินก้อนโต การลงทุนจะประสบความสำเร็จ ได้กำไร หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ ปัญหาเรื่องเงินจะหมดไป ความรัก คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หรือเปลี่ยนบรรยากาศ เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ความรักมีความอบอุ่น และมีการดูแลเอาใจใส่ที่ดีต่อกัน คนโสดมีโอกาสสมหวัง เจอรักแท้ หรือเจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ได้แต่งงานสร้างอนาคตร่วมกัน สุขภาพ คุณจะมีความเครียด คิดแต่เรื่องเก่าๆ หรือทำงานหนักมากเกินไป พักผ่อนน้อย ทำให้สุขภาพไม่ดีค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีฉลูในเดือนนี้ ให้บริจาคหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ เป็นเจ้าภาพบวชพระ บวชเณร เป็นเจ้าภาพกองทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ยากไร้ หมั่นสวดมนต์ ถือศีล ปฏิบัติธรรมภาวนา อย่าทำผิดศีล หรือผิดกฎหมาย คนเกิดปีขาล การงาน จะเกิดความเดือดร้อน มีเรื่องให้อึดอัดใจ ชีวิตเหมือนขาดจุดยืน คุณไม่ควรทำผิดกฎข้อบังคับ กติกาของหน่วยงาน เพราะจะเจอคดีความ หรือถูกจับผิดให้ออกจากงานได้ การเงิน คุณจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรง หยาดเหงื่อแรงกาย การลงทุนยังมีโอกาสที่จะได้กำไรดีอยู่ ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุน ช่วยชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้ หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน คุณจะมีทางออก มีทางแก้ไข ความรัก ความรักอาจมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ่อย ไม่ควรใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะคะ คนโสดควรอยู่เฉยๆ หรือทำใจในช่วงนี้ คุณมีโอกาสพบเจอกับคนที่ไม่ดี หรือคนที่หลอกลวง ไม่จริงใจ สุขภาพ คุณมีเกณฑ์เจ็บป่วย ไม่สบาย กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น กระดูก มีปัญหา ระบบลมหายใจ การติดเชื้อทางเดินหายใจ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีขาลในเดือนนี้ ให้บริจาคโลหิต เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า บริจาคน้ำดื่ม น้ำปานะ คนเกิดปีเถาะ การงาน การงานมีโอกาสเติบโตในตำแหน่งหน้าที่ มีการเดินทางไกลไปต่างประเทศ พัฒนาตัวเองเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จ มีโอกาสก้าวหน้า โปรเจกต์ที่ทำจะประสบความสำเร็จ มีคนช่วยเหลือสนับสนุน ทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย การเงิน คุณจะมีโชคลาภ ได้เงินก้อนโต การลงทุนประสบความสำเร็จ ได้ต่อยอด หรือมีการขยายตัว หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน คุณก็จะมีทางออกค่ะ ความรัก หากมีปัญหาควรถอยกันคนละก้าว ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาวุ่นวายปวดหัวเพิ่มขึ้นได้ คนโสดมีอุปสรรค รักคนมีเจ้าของ หรือมีคู่แข่ง ความรักยังไม่ลงตัวค่ะ สุขภาพ ระวังการไม่สบาย ระวังโรคหัวใจ สายตา ความดัน มีปัญหาเกี่ยวกับสมอง ความคิดอ่านช้า ค่อนข้างเบลอ ทำอะไรผิดผิดถูกถูก เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้ ให้บริจาคข้าวสาร อาหารแห้ง อาหารแปรรูป ทำบุญด้วยน้ำดื่ม น้ำปานะ บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือแพทย์ เช่น แขนขาเทียม ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก คนป่วย คนพิการ คนเกิดปีมะโรง การงาน คุณจะเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ได้รับการไว้วางใจจากผู้ใหญ่ เจ้านาย ให้ทำงานที่สำคัญ เป็นช่วงเวลาที่ทำถูกที่ถูกทาง มีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณ ความสำเร็จจะกลับมาและมีโอกาสยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง การเงิน คุณจะได้เงินจากการค้าขาย ทำธุรกิจจะได้ผลกำไรดี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนฝูง มีข่าวดีเกี่ยวกับการต่อยอดทางธุรกิจ คู่ค้าหรือหุ้นส่วนจะช่วยคุณทำให้คุณมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้ที่ดี หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน คุณจะมีทางออก สามารถหมุนเงินได้ ความรัก มีเกณฑ์ได้รับของขวัญหรือสัมพันธภาพ ความรักของคุณจะกลับมาดีขึ้น ค่อนข้างสดชื่น สมหวัง คนโสด มีคนคอยห่วงใย ได้พบคู่แท้ หรือเนื้อคู่ตัวจริง เป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อน มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาเป็นความรัก สุขภาพ คุณอยู่ในช่วงที่แข็งแรง สมบูรณ์ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรง หากมีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ สามารถรักษาได้ ถูกโรคถูกยาถูกหมอ หายไวค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะโรงในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์การเรียน การศึกษา ให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ บริจาคหลอดไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียง คนเกิดปีมะเส็ง การงาน โครงการโปรเจกต์ใหม่ได้รับความสำเร็จ ผู้ใหญ่เจ้านายผลักดันคุณ คุณมีความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประสิทธิภาพ มีคนยอมรับให้เกียรติ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะต่อยอดในโครงการใหม่ๆ จะได้รับการช่วยเหลือจากองค์กร การเงิน คุณเก็บเงินไม่อยู่ ระวังถูกหลอกถูกโกง ไม่ควรค้ำประกันให้ใคร เพราะมีโอกาสเสียหายเกี่ยวกับการลงทุน การทำงานธุรกิจต่างๆ ก็อาจจะเกิดภาวะขัดข้องทางการเงินได้ ความรัก คุณจะได้รับข่าวดี จะได้บุตรหลาน บริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว สัมพันธภาพในครอบครัวจะกลับมาดีขึ้น มีการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีขึ้น คนโสดได้พบรักแท้ มีโอกาสพัฒนากลายเป็นการสร้างครอบครัวขึ้นมาได้ สุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่เป็นปัญหาเดือดร้อน หรือเจ็บป่วยรุนแรง คุณควรหมั่นออกกำลังกาย แล้วจะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ ให้บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ ซื้อเครื่องมือแพทย์ เช่น แขนขาเทียม ให้คนป่วยหรือคนพิการ เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ไถ่ชีวิตโคกระบือ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ